สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Fanhero Channel และในคลิปนี้ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่คลิป รวมความโหดดิบเถื่อนแล้วก็พิสดารของ Dr. Strange ใน comic ครับผม ถึงจะพูดว่าเป็นความโหดดิบเถื่อนนะครับ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วก็น่าจะไปในเรื่องของความแปลกมากกว่านะครับ ขึ้นชื่อว่าหมอแปลกเนี่ยจะไม่ให้เรื่องของเขาเนี่ยแปลกได้ยังไงใช่ไหมครับ เนื้อหาในคลิปนี้อาจจะไม่ได้ต่อเนื่องกันนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยจะพูดเป็น moment ต่างๆ ของหมอแปลกที่ต้องรับรองเลยว่ามีความแปลกพิสดารมากแน่นอนครับ ถ้าใครพร้อมแล้วเนี่ยก็เชิญไปรับชมกันได้เลยนะ ต้องพูดก่อนว่าหลายปีในฐานะจอมเวทสูงสุดครับ สตีเฟน วินเซนต์ สเตรนจ์หรือว่าดร.สเตรนจ์เนี่ยต้องเผชิญหน้ากับภัยคุกคามทางเวทมนต์มากมายครับ ซึ่งหลายครั้งเนี่ยก็เป็นอันตรายร้ายแรงถึงขั้นที่หากปล่อยเอาไว้เนี่ยคงทำลายความเป็นจริงทั้งหมดได้เลยทีเดียวนะครับ และเพื่อที่จะเอาชนะภัยร้ายเหล่านี้ สเตรนจ์เนี่ยมักจะต้องนำตัวเองเข้าสู่ศาสตร์เวทมนต์โบราณครับ ซึ่งทำให้เขาเนี่ยมีพลังอำนาจได้เปรียบเหนือศัตรู แต่ว่าทุกสิ่งเนี่ยมันย่อมมีต้นทุนนะครับ มีข้อแลกเปลี่ยน เพราะว่าเวทมนต์อันลี้ลับนั้นเนี่ยได้ส่งผลกระทบต่อร่างกายของสเตรนจ์อย่างมากครับ สเตรนจ์นั้นเนี่ยใช้เวลาหลายปีครับในการควบคุมเวทมนต์โดยที่นำเอาพลังเนี่ยมาจากความเป็นจริงต่างๆทำการถ่ายทอดเข้าสู่ร่างกายของตัวเองนะครับ ซึ่งสำหรับจอมเวทสูงสุดแล้วเนี่ยการใช้วิชาเวทลึกลับเนี่ยก็นับเป็นเรื่องปกติที่ต้องทำกันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันเนี่ยทำให้เกิดผลข้างเคียงครับที่เปลี่ยนระบบย่อยอาหารของเจ้าตัวเนี่ยให้กลายเป็นบางสิ่งที่เหนือมนุษย์ ปรากฏว่าสเตรนจ์เนี่ยไม่สามารถที่จะกินอาหารของมนุษย์ปกติได้อีกต่อไปนะครับหลังจากภารกิจเวทมนต์ครับที่ทำให้เขาเนี่ยอ่อนแอลง คนรับใช้หว่องเนี่ยได้ทำอาหารกลางวันให้สเตรนจ์นะครับซึ่งไม่ใช่กับข้าวอร่อยเหาะเลิศรสนะครับแต่ว่าเป็นเมนูสิ่งมีชีวิตออร์แกนิกเน่าเหม็นหืนชวนอ้วกครับที่มีชิ้นส่วนอย่างลูกตากับหนวดปลาหมึกเนี่ยผสมลงไป จากคำบอกของสเตรนจ์เนี่ยรสชาติของมันเนี่ยห่วยแตกแบบสุดๆนะครับเขาเปรียบว่ามันเนี่ยเหมือนกับโรคเรื้อนครับแต่ว่ามันเนี่ยก็เป็นสิ่งเดียวครับที่สามารถเติมพลังให้กับร่างกายของเขาได้ ซึ่งหากเป็นคนธรรมดาที่กินเมนูนี้ก็จะตายทันทีนะครับแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยเจ้าเมนูพิสดารจานนี้ก็จะฆ่าสเตรนจ์ด้วยเช่นกันครับแต่ว่ามันเนี่ยก็เป็นราคาที่เขาเนี่ยยอมจ่ายเพื่อที่จะปกป้องแล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นครับนอกจากการกินอาหารที่ผิดธรรมชาติของสเตรนจ์นะครับการใช้เวทมนต์นั้นแค่พูดมันก็ถือว่าผิดธรรมชาติแล้วใช่ไหมครับเพราะว่ามันเนี่ยได้สร้างความเจ็บปวดให้กับร่างกายของสเตรนจ์ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยวิธีเดียวที่เขาเนี่ยสามารถจะทำได้ก็คือ การขับไล่ความเจ็บปวดออกไปให้คนอื่นแทนครับจะเรียกว่าใช้วิธีโกงก็ได้นะครับเพราะว่าสเตรนจ์ของเราเนี่ยได้สร้างสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในห้องใต้ดินของเขาครับให้คอยสะสมดูดซับความเจ็บปวดแล้วก็ความทุกข์ทรมานทั้งหมดครับที่เกิดมาจากผลข้างเคียงของเวทมนต์ที่เขาใช้มันเนี่ยถูกเรียกว่าสิ่งมีชีวิตในห้องใต้ดินครับซึ่งต่อมาเจ้าสิ่งมีชีวิตตัวนี้เนี่ยก็ได้ตระหนักถึงตัวตนของมันนะครับและก็ได้เติบโตกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่โกรธแค้นแล้วก็แข็งแกร่ง มันเนี่ยมีใบหน้าสีขาวเหมือนกับหน้ากากครับรูปร่างเนี่ยเป็นกลุ่มก้อนอวัยวะสีม่วงเข้มอย่างเช่นลูกตาแล้วก็ปาก ซึ่งสเตรนเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นเหมือนพ่อของมันเลยก็ว่าได้ครับที่ผ่านมาเนี่ยไอตัวสัตว์ประหลาดตัวนี้เนี่ยมันต้องคอยรับความเจ็บปวดครับทำให้ความเกลียดชังที่มันมีต่อสเตรนเนี่ยช่างมากมายเลย แต่ว่าเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้เนี่ยก็ได้ยอมรวมพลังกับสเตรนนะครับชั่วคราวเพื่อต่อสู้กับศัตรูของสเตรนในตอนนั้นครับแล้วก็การรวมร่างนี้ทำให้สเตรนเนี่ยเจ็บปวดแสนสาหัสนะครับเพราะว่ามันเนี่ยคือความเจ็บปวดตลอดหลายปีครับที่เขาเนี่ยพยายามจะผลักมันออกไป แต่ว่าความเจ็บปวดของสเตรนเนี่ยได้ถูกแบ่งไปยังผู้คนพลเมืองของโลกนะครับจำนวนนับไม่ถ้วนเลย ที่เคยได้รับความช่วยเหลือจากเขาก่อนหน้านี้ครับซึ่งต่างก็เต็มใจช่วยแบ่งรับความเจ็บปวดกับสเตรนด้วยและทำเอาเจ้าสิ่งมีชีวิตเนี่ยรู้สึกทึ่งครับหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ได้รับอิสรภาพนะครับแต่ว่าแม้ว่ามันจะคาดว่าตัวเองจะได้มีความสุข มันกลับรู้สึกว่างเปล่าครับเพราะว่าความทุกข์ทรมานเนี่ยกลายเป็นสิ่งเดียวที่มันรู้จักเหมือนกับเปลเด็กแล้วก็น้ำนมมารดาที่หล่อเลี้ยงมันก็ไม่ปานครับซึ่งทำให้มันเนี่ยคิดหาทางแก้แค้นสเตรนนะครับมันได้ออกอาละวาดครับทำให้เกิดความทุกข์ทรมานเพื่อสนองความพอใจให้กับตัวของมัน ซึ่งมันเนี่ยก็ได้เรียกตัวเองว่า Mister Misery นะครับหรือว่าตัวตนแห่งความทุกข์ทรมานนั่นเอง เพื่อเป็นการตำหนิสเตรนว่าไม่ว่าเรื่องร้ายใดๆที่มันเนี่ยจะก่อขึ้นในอนาคตเนี่ยชื่อของมันจะเป็นการตอกย้ำถึงความผิดของสเตรนครับต่อมาเนี่ย Mister Misery ครับก็ได้เข้าเล่นงานแล้วก็ครอบครองร่างของวองครับซึ่งสเตรนได้เข้าต่อสู้ครับแล้วก็สามารถที่จะเอาชนะ Mister Misery ได้ โดยการทำการดูดมันเนี่ยเข้ามาในร่างนะครับซึ่งสเตรนก็ยอมรับเอาความเจ็บปวดแล้วก็ความทุกข์ทรมานทั้งหมดเนี่ยที่เขาเก็บสะสมมาเนี่ยเข้ามาครับมันทำให้สเตรนเนี่ยปวดเศียรเวียนเกล้านะครับและเขาเนี่ยก็คลื่นไส้อาเจียนออกมาเล็กน้อย แต่ว่าก็ทำให้ส่วนหนึ่งของ Mister Misery เนี่ยหลุดออกมาจากร่างครับแล้วตัวมันก็ได้หลบหนีผ่านไปทางท่อระบายน้ำนะครับซึ่งเจ้า Mister Misery ตัวนี้เนี่ยก็ได้กลับมารวมตัวใหม่ครับแล้วก็ยังคงออกอาละวาดอยู่ช่วงหนึ่งก่อนที่มันเนี่ยถูกจัดการให้สิ้นฤทธิ์ไปครับเรื่องต่อมาเนี่ยมันต้องเล่าย้อนกลับไปครับในตอนที่ Ancient One อาจารย์ของ Dr. Strange เนี่ยเสียชีวิต โดยที่ทำการส่งต่อพลังของเขาเนี่ยไปยัง Dr. Strange ครับจนกระทั่งสเตรนเนี่ยก็กลายเป็นจอมเวทคนใหม่ของโลกไปนะต้องขออธิบายก่อนสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับว่า Ancient One ในการ์ตูนเนี่ยไม่ใช่ผู้หญิงที่หัวล้านเหมือนใน MCU นะครับแต่ว่าเป็นชายแก่คนหนึ่งนั่นเอง ซึ่ง Ancient One เนี่ยก็ไม่ได้บอกสเตรนเลยนะครับเกี่ยวกับความท้าทายอย่างหนึ่งที่กำลังรอสเตรนอยู่ข้างหน้าครับและมันก็ได้เริ่มต้นขึ้นครับเมื่อ Silver Dagger ชายผู้คลั่งไคล้ศาสนาแล้วก็ศาสตร์มืดครับที่ออกไล่ล่าเหล่าพ่อมดหมอผี โดยเขาเนี่ยเชื่อว่าพวกนักเวทเนี่ยเป็นคนบาปที่ต้องถูกกำจัดทิ้งครับเจ้า Silver Dagger เนี่ยก็ได้บุกเข้ามายังอาสมแห่งเวทของ Dr. Strange นะครับจัดการทำลายการป้องกันของอาสมครับแล้วก็เล่นงานว่องจนล้มเลย และเมื่อเข้ามาถึงห้องที่สเตรนเนี่ยกำลังหลับไหลนะครับมันก็ได้ปากริดเงินครับซึ่งเป็นอาวุธประจำตัวของมันเนี่ยใส่สเตรนที่ด้านหลังครับซึ่งกริดเงินนี้เนี่ยเป็นอาวุธวิเศษครับที่นอกจากจะเป็นพิษกับพวกปีศาจแล้วเนี่ยมันยังสามารถที่จะเจาะเกราะพลังเวทได้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยจึงไม่แปลกเลยที่มันเนี่ยสามารถที่จะใช้เล่นงาน Dr. Strange ได้ แถมเจ้าตัว Silver Dagger เนี่ยยังขโมยไอเทมดวงตาแห่งอากาโมโตไปด้วยครับพอวองเนี่ยฟื้นขึ้นมาเนี่ยเขาก็ได้เข้าไปดูอาการของสเตรนนะครับในขณะที่พลังชีวิตของสเตรนเนี่ยกำลังจะหมดลงเนี่ยสเตรนก็ได้บอกให้วองเนี่ยนำเอาไอเทมครับออฟปองศักดิ์เอ้ยไม่ใช่ Orb of อากาโมโตเนี่ยแล้วก็ผ้าคลุมเนี่ยมาให้เขาครับแล้วสเตรนเนี่ยก็ได้ทำการร่ายเวทนะครับทำการรักษาแผลจากกริดเงินแต่แล้วเนี่ยเขาได้ถูกดึงตัวเข้าไปในลูกแก้วครับซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังวังชาของสเตรนเนี่ยมันกลับคืนมาแล้วนะครับความเจ็บปวดจากกริดเงินเนี่ยก็ได้หายไปแล้วนะครับแต่ว่าสเตรนเนี่ยก็ต้องตกใจมากครับเมื่อได้เห็นหนอนผีเสื้อยักษ์ตัวเท่าควายเนี่ยกำลัง smoking อยู่ตรงหน้านะครับเหมือนกับว่ามันเนี่ยหลุดออกมาจาก Alice in Wonderland นะครับแท้จริงเนี่ยเจ้าหนอนตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะครับมันก็คืออากาโมโตครับจอมเวทสูงสุดคนแรกของโลกนั่นเองผู้สร้างดวงตาแล้วก็ลูกแก้วอากาโมโตครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยปรากฏตัวในร่างจำแลงของหนอนผีเสื้อนะครับเจ้าหนอนเนี่ยก็ได้บอกว่าสเตรนเนี่ยจะกลับออกไปไม่ได้อีกแล้วเพราะว่าสเตรนเนี่ยใช้ลูกแก้วอากาโมโตเนี่ยเพื่อหลีกหนีจากความตายครับทำให้เขาเนี่ยเข้าสู่สภาวะความไม่เที่ยงแท้ครับแล้วก็ได้ถูกดึงตัวเนี่ยมากักขังเอาไว้ที่ดินแดนแห่งความไม่จริงแห่งนี้ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ตายนะครับแต่ว่าก็ไม่อาจกลับออกไปใช้ชีวิตได้อีกเมื่อสเตรนของเราเนี่ยดึงดันที่หาทางออกไปให้ได้นะครับเพราะว่าจะต้องสะสางเรื่องกับ Silver Dagger เจ้าหนอนเนี่ยจึงได้กลายร่างครับด้วยความโกรธแล้วก็พ่นใยจับตัวของสเตรนเอาไว้นะครับทั้งสองเนี่ยก็ได้เข้าปะทะกันแป๊บหนึ่งจนกระทั่งเจ้าหนอนเนี่ยยอมใจสเตรนนะครับก็เลยยอมช่วยชี้หนทางออกจากลูกแก้วให้โดยที่มันเนี่ยได้บอกว่าสเตรนเนี่ยจะต้องมุ่งหน้าไปยังจุดศูนย์กลางของลูกแก้วครับเพราะว่าเขาไม่สามารถที่ออกไปตามทางที่มาได้โดยตรงนะครับเพราะว่าในลูกแก้วนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรที่เป็นเส้นตรงแบบนั้นนะครับยิ่งสเตรนเนี่ยเข้าไปในใจกลางของลูกแก้วห่างไกลแค่ไหนเนี่ยทางออกก็ยิ่งใกล้เขามากขึ้นเท่านั้นนะครับในระหว่างการเดินทางกลับเนี่ยสเตรนต้องเผชิญหน้ากับผู้กลืนกินวิญญาณแล้วก็ต้องรับมือกับอวตารแห่งความตายนะครับซึ่งเมื่อสเตรนเนี่ยพบว่าตัวเขาเนี่ยกำลังพ่ายแพ้กับความตายเนี่ยเขาได้ยอมรับชะตากรรมของตัวเองครับซึ่งตัวเขาในตอนนี้เนี่ยไร้ซึ่งความกลัวแล้วก็ยอมรับความตาย Ancient One เนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นครับแล้วก็เปิดเผยว่าตอนนี้เนี่ยสเตรนได้สำเร็จภารกิจครับปลดปล่อยตัวเองจากความกลัวความตายที่จะขัดขวางการเติบโตทางเวทมนต์ของเขาแล้วการผ่านลูกแก้วเส้นทางในอากาโมโต้เนี่ยได้หยุดการแก่ชราของเขาไว้อย่างสมบูรณ์นะครับแล้วก็สเตรนเนี่ยจะสามารถมีชีวิตยืนยาวอยู่ได้ถึง600ปีหรือว่าเกินกว่านั้นนะครับแม้ว่าสเตรนเนี่ยจะสามารถตายได้ในการต่อสู้แต่ว่าเขาเนี่ยก็จะไม่ตายด้วยสังขารอีกต่อไปนะครับและเขาเนี่ยก็ได้กลายเป็นจอมเวทสูงสุดไปอีกขั้นหนึ่งหลังจากนั้นเนี่ยสเตรนก็ได้กลับมายังโลกเดิมนะครับไม่นานนักเนี่ยเขาก็สามารถชิงดวงตาอากาโมโต้กลับมาจากซิลเวอร์แดกเจอร์ได้แล้วก็ได้ใช้มันเนี่ยจัดการกับเจ้าซิลเวอร์ครับซึ่งเขาเนี่ยก็ได้จัดการขังซิลเวอร์ไว้ในดินแดนแห่งความไม่จริงของอากาโมโต้นั่นเอง นอกจากดวงตาที่เป็นไอเทมแล้วเนี่ย Dr. Strange เองก็เคยสูญเสียดวงตาข้างซ้ายไปครับในการต่อสู้กับปีศาจครั้งหนึ่งจนทำให้มีช่วงหนึ่งเนี่ยที่เขาต้องปิดเบ้าตาด้วยผ้าปิดตาครับเหมือนกับโจรสลัด กระทั่งหนอนผีเสื้อกามโต้เนี่ยได้ย้ายตาของ Silver Dagger เนี่ยเข้าไปในเบ้าตาของ Strange แทนครับเขาเลยได้ตากลับคืนมานั่นเอง ก็ถือว่าซวยเหลือหลายเลยนะไอ Silver Dagger อะไรเนี่ยสำหรับไอเทมดวงตาแห่งกามโต้เนี่ยเป็นวัตถุทรงพลังครับที่เคยถูกบรรยายเอาไว้ว่า ดวงตาที่ไม่มีใครเคยพบเห็นมาก่อน จัดว่าเป็นอาวุธแห่งปัญญาสารพัดประโยชน์ครับที่ทำให้เจ้าของเนี่ยรู้แจ้งเห็นจริง แสงที่ฉายออกมาจากดวงตาเนี่ยก็คือแสงแห่งการเปิดเผยครับสามารถใช้สำรวจจิตใจของผู้อื่น มองทะลุการปลอมตัว แล้วก็ภาพลวงตาทั้งหมดได้ครับ เหมือนกับเครื่องจับเท็จชั้นเลิศครับ สามารถที่จะย้อนดูเหตุการณ์ในอดีต แถมยังเป็นเครื่องมือที่ใช้ติดตามร่องรอยของสิ่งมีชีวิตลึกลับที่ชั่วร้ายนะครับ ยังสามารถฉายแสงเพื่อทำให้ศัตรูเนี่ยอ่อนแอลงได้ หรือว่าใช้สร้าง portal ไปยังมิติอื่นได้ด้วยนะครับ สุดยอดจริงๆ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันน่าแปลกก็คือบางครั้งเนี่ยเจ้าดวงตานี้ก็จะกระโดดออกมาจากเครื่องรางครับ ไปสถิตบนหน้าผากของสเตรนจ์ครับ เรียกว่าตาที่ 3 ซึ่งก็ทำให้สเตรนจ์เนี่ยดูแปลกจริงๆนะครับ นอกจากแปลกด้านรูปลักษณ์แล้วเนี่ยยังดูแปลกด้านการกระทำด้วยนะครับ ดวงตาแห่งอากาโมโต้เนี่ยทำให้สเตรนจ์เนี่ยมองเห็นจักรวาลต่างออกไปจากแบบที่มนุษย์ทั่วไปเห็นนะครับ เขาเนี่ยรับรู้ว่าแท้จริงเนี่ยกำลังมีบางสิ่งที่ไม่ปกติเนี่ยแอบซ่อนอยู่ครับท่ามกลางโลกของพวกเรา ตอนที่สเตรนจ์เนี่ยเดินผ่านถนนในเมืองนิวยอร์กที่ดูแสนธรรมดา ในสายตาของเขาเนี่ยกลับมีเหล่าสิ่งมีชีวิตประหลาดครับสีสันสดใสเนี่ยล่องลอยอยู่เต็มไปหมดเลย แถมหลายตัวเนี่ยก็เกาะติดอยู่ที่หลังหรือว่าใบหน้าของผู้คนด้วยนะครับ จากคำบอกของสเตรนจ์เนี่ยพวกมันถูกเรียกว่าแบคทีเรียต่างมิติครับจิตของมนุษย์แล้วก็สภาวะทางอารมณ์เนี่ยเป็นตัวที่ดึงดูดพวกมันมาจากมิติอื่นนะครับ พวกมันเนี่ยจะยึดติดกับมนุษย์ครับแล้วก็กินพลังงานทางจิตเนี่ยเป็นอาหาร เปรียบเทียบแล้วพวกมันก็เหมือนกับพวกแบคทีเรียหรือว่าไวรัสครับที่คนธรรมดาไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าได้ แต่ว่ามีอยู่รอบตัวเรานั่นเองครับสิ่งมีชีวิตเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่ไม่เป็นพิษเป็นภัยนะครับ แต่ว่าก็มีตัวที่เป็นอันตรายกับมนุษย์มาก จนทำให้สเตรนเนี่ยต้องออกโรงปราบนะครับ แต่ว่าเพราะว่าไม่มีใครที่มองเห็นพวกมันนะครับ ตอนที่เขาเนี่ยกำลังต่อสู้อยู่กลางถนน ชาวเมืองเนี่ยก็จะมองว่าเขาเป็นคนที่สติไม่ดีนะครับ แบบมันทำอะไรอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้ แต่ว่ามันเนี่ยก็ทำให้ผู้คนที่ถูกขับไล่ปีศาจออกไปเนี่ยรู้สึกดีขึ้นมากนะครับซึ่งพอเสร็จงานเนี่ยบางทีสเตรนก็จะเข้าไปพักผ่อนหย่อนใจครับในบาร์ไร้ประตู ซึ่งเป็นร้านเหล้าแล้วก็สถานที่ลับสุดพิเศษครับที่ตั้งอยู่ในแมนฮัตตันไว้สำหรับบริการเหล่าผู้ใช้เวทมนต์นะครับส่วนเรื่องของการต่อสู้กับพวกวายร้ายเนี่ยสเตรนเนี่ยต้องต่อสู้พวกวายร้ายแบบโหดๆทั้งนั้นเลยนะครับหลายครั้งนี่ทำให้เขาเนี่ยต้องเลือดตกนะครับและเขาเนี่ยยังต้องปะทะกับศัตรูในสถานที่สุดพิสดารมากมายเลยครับไปไฟที่ดวงอาทิตย์เนี่ยก็เคยทำมาแล้วนะครับแต่ว่าพลังของสเตรนเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบไร้ขีดจำกัดนะครับบางครั้งเนี่ยเขาก็ต้องเผชิญหน้ากับพวกปีศาจหรือว่าเทพโบราณผู้ชั่วร้ายนะครับที่ไม่สามารถฆ่าหรือว่าขับไล่พวกมันออกไปจากโลกได้ ดังนั้นแล้วเนี่ยเขาจึงต้องจับพวกมันเนี่ยขังเอาไว้ในเขตอาคม หรือว่าภาชนะเวทมนต์ที่ปิดมิดชิดครับ แต่ว่าก็จะมีปีศาจบางตัวที่จะต้องทำการผนึกเอาไว้ในภาชนะที่มีชีวิตเท่านั้น พูดง่ายๆก็คืออยู่ในคนนั่นเองนะครับ หากไม่มีทางเลือกอื่นเนี่ย Dr. Strange ก็จะเลือกกักขังพวกปีศาจเอาไว้ในจิตใจของพวกฆาตกรที่ชั่วร้ายเกินเยียวยาครับ แบบที่ไม่สามารถกลับมาเป็นคนดีได้แล้ว ซึ่งเป็นการขังสิ่งชั่วร้ายแล้วก็บทลงโทษพวกอาชญากรไปด้วยในตัวนะครับ เรื่องต่อมาเนี่ยก็คือ Dr. Strange เนี่ยเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มอิลูมินาตินะครับ กลุ่มซูเปอร์ฮีโร่ที่รวมตัวกันอย่างลับๆครับ ซึ่งคอยแก้ปัญหาของโลกแล้วก็จักรวาลอยู่เบื้องหลังครับ แล้วก็อีกทีมที่สเตรนจ์เนี่ยเป็นหนึ่งในสมาชิกแล้วก็โดดเด่นที่สุดเนี่ยก็คือ The Defenders ครับ ซึ่งสเตรนจ์เป็นผู้ก่อตั้งครับ สมาชิกรุ่นแรกก็จะมี Dr. Strange มีฮักมีเนมอร์ The Submariner ซึ่งแม้ว่า Dr. Strange เนี่ยจะเข้าได้ดีกับบรูซแบนเนอร์นะครับที่เป็นร่างมนุษย์ของฮักเนี่ยแต่ว่ามิตรภาพของเขากับฮักเนี่ยกลับไม่เป็นเช่นนั้นนะครับสเตรนจ์เนี่ยมักจะพยายามช่วยบรูซแบนเนอร์ให้เอาชนะความโกรธเกรี้ยวครับซึ่งเป็นสิ่งที่จะทำให้บรูซเนี่ยกลายร่างเป็นฮักแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ตึงมือนะครับกระทั่งครั้งหนึ่งเนี่ยเขาแล้วก็กลุ่มอิลูมินาติเนี่ยได้วางแผนครับทำการเนรเทศฮักเนี่ยออกสู่อวกาศไปเลยเพราะว่ามองว่าฮักเนี่ยเป็นตัวอันตรายต่อโลกมากเกินไปจนในเหตุการณ์ World War Hulk ครับที่ฮักเนี่ยได้เดินทางกลับมาแก้แค้นครับในระหว่างการต่อสู้เนี่ยสเตรนจ์ก็ได้ใช้พลังเข้ามาในความคิดของฮักครับและก็พยายามเกลี้ยกล่อมเขาครับโดยอธิบายเหตุผลต่างๆนานาฮักเนี่ยก็ได้เปลี่ยนร่างกลับไปเป็นบรูซแบนเนอร์ครับซึ่งสเตรนจ์เนี่ยผู้เห็นอกเห็นใจเพื่อนเนี่ยก็ปรากฏตัวขึ้นในสภาพกายเนื้อโดยที่ไม่ระวังตัวเลยแถมเข้าไปพยุงแบนเนอร์อีกนะครับทันใดนั้นเนี่ยแบนเนอร์ก็ได้กลายร่างเป็นฮักครับแล้วก็ขยี้มือทั้งสองของสเตรนจ์ทำให้เขาเนี่ยสูญเสียพลังเวทมนต์เกือบทั้งหมดนะครับเพราะว่าไม่สามารถที่จะใช้ร่ายเวทได้แล้วพอเรื่องเนี่ยมันฉุกเฉินเต็มทนนะครับสเตรนจ์ก็เลยสั่งให้หว่องคนรับใช้เนี่ยไปเอานำขวดโหลที่บรรจุพลังของปีศาจซอมมาให้ครับซึ่งซอมเนี่ยก็คือปีศาจที่ออกอาละวาดในอดีตกาลนะครับมันเนี่ยมีพลังทำลายล้างอันมหาศาลแล้วก็พลังเวทมนต์เนี่ยอัดแน่นอยู่ในระดับแบบสุดยอดเลยเคยเกือบที่จะทำลายล้างโลกมาแล้วนะครับแต่ว่าก็ถูกหยุดเอาไว้ได้และก็วิญญาณส่วนหนึ่งของมันเนี่ยได้ถูกกักขังเอาไว้ในขวดโหลนั่นเองครับซึ่งสเตรนเนี่ยเก็บรักษาไว้นะครับสเตรนก็ได้ทำการดื่มขวดที่กักขังวิญญาณของปีศาจซอมและก็ปล่อยให้มันเนี่ยเข้าสิงร่างครับสเตรนก็ได้กลายเป็นร่างกึ่งปีศาจครับที่มีกระบองหนามแหลมที่มือเขาก็จัดการซัดฮักอย่างรุนแรงเลยครับแต่ว่าการใช้เวทมนต์มืดที่เขาเนี่ยไม่คุ้นเคยนี้นะครับทำให้การควบคุมพลังใหม่ของสเตรนเนี่ยอ่อนแอลงจนทำให้เขาเนี่ยเกือบฆ่าประชาชนคนบริสุทธิ์ไปแล้วก็ทำเอาสเตรนของเราเนี่ยหวาดกลัวว่าเขาเนี่ยคุมมันเอาไว้ไม่อยู่นะครับแถมการใช้เวทมนต์ต้องห้ามแล้วก็ยืมพลังจากเวทมนต์ที่ชั่วร้ายเนี่ยทำให้อำนาจของเขาเนี่ยยิ่งลดทอนลงไปอีกนะครับและก็ทำให้สเตรนเนี่ยพิจารณาตัวเองจนออกจากตำแหน่งจอมเวทสูงสุดอยู่ช่วงหนึ่งด้วย ในครั้งหนึ่งเนี่ย Dr. Strange เนี่ยได้พบกับเหล่า Black Priest นะครับ หรือว่านักบวชดำครับ ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตทรงพลังที่สวมเสื้อคลุมสีแดง แล้วก็ซ่อนใบหน้าของพวกมันเนี่ยไว้ใต้หน้ากากสีทองอันวิจิตรนะครับ ที่มีดวงตาประดับอยู่ตรงกลาง พวกนักบวชดำเนี่ยมีบทบาทสำคัญนะครับในเหตุการณ์ Incursion ซึ่งเป็นปรากฏการณ์การพุ่งชนกันของโลกคู่ขนานต่างๆนะครับที่เชื่อมกัน2ใบ โลกทั้งสองเนี่ยจะแตกสลายไปพร้อมกัน หรือว่าอาจจะมีแค่โลกเดียวที่ต้องแตกสลายหายไปนะครับ พวกนักบวชดำเนี่ยก็จะเดินทางข้าม multiverse เลยครับเพื่อคอยตรวจสอบให้แน่ใจว่าการล่มสลายของโลกคู่ขนานนี้เนี่ยจะไม่ถูกหยุดเอาไว้ด้วยเหล่าฮีโร่วิทยาศาสตร์หรือว่าเวทมนต์ใดๆก็ตามครับ เพราะว่าพวกมันเนี่ยเชื่อว่า Incursion เนี่ยเป็นการสูญสิ้นของโลกที่เป็นไปตามกฎธรรมชาติของ multiverse และก็การทำลายโลกที่มีความเสี่ยงเนี่ยจะช่วยรักษาสมดุลของจักรวาลทั้งหมด หากมีใครคิดขัดขวางเนี่ยพวกมันก็สามารถลงมือไปได้ไกลถึงขั้นฆ่าล้างเมืองนะครับเพื่อให้การทำลายล้างเนี่ยยังคงดำเนินต่อไปจนจบนะครับทั้งแผนการตัวตนและความเป็นมาของพวกมันเนี่ยยังเป็นความลับแบบสุดยอดหากใครที่รู้เรื่องตัวตนของพวกมันมากเกินไปจนอาจแพร่งพรายได้นะครับ พวกมันเนี่ยก็จะออกตามล่าครับแล้วก็ฆ่าคนคนนั้นทันที ตัวอย่างกองศพเนี่ยก็คือกลุ่มอิลูมินาติของ Earth 23099 นะครับที่รวมตัวกันเพื่อยับยั้งปรากฏการณ์ Incursion ในแมนฮัตตัน พวกนักบวชดำเนี่ยได้ปรากฏตัวขึ้นมานะครับจัดการฆ่ากลุ่มอิลูมินาติของโลกนี้ทิ้งอย่างไม่ยากเย็นเลยครับแล้วก็ทำลายโลกทั้งใบ ซึ่งกลุ่มอิลูมินาติของ Earth 616 เนี่ยสามารถตรวจจับพวกนักบวชดำได้นะครับแต่ว่าก็ไม่สามารถระบุได้ว่าพวกมันเนี่ยเป็นใคร ต่อมาเนี่ย Dr. Strange ได้เข้าร่วมกับกลุ่มนักบวชดำนะครับแล้วก็กลายเป็นผู้นำของพวกมัน ตอนที่กลุ่ม Avengers เนี่ยเผชิญหน้ากับเหล่านักบวชดำเนี่ยสเตรนจ์ก็ได้เปิดเผยตัวแล้วก็อธิบายว่าเจตนาที่แท้จริงของพวก Black Priest นะฮะนักบวชดำเนี่ยก็คือการกอบกู้จักรวาล พวกมันเนี่ยหวังว่าการทำลายโลกให้เพียงพอเนี่ยจะทำให้ multiverse เนี่ยเกิดความเสถียรครับแล้วก็หยุดการตายของจักรวาลทั้งหมดได้นะครับเปรียบเสมือนกับกลุ่มศัลยแพทย์ครับที่คอยผ่าตัดเนื้อร้ายที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย ตอนที่สเตรนเนี่ยมาอยู่กับนักบวชดำเนี่ยเขาได้ศึกษาวิธีการใช้พลังของพวกมันอย่างถ่องแท้เลยนะครับซึ่งพลังอย่างหนึ่งที่สเตรนเนี่ยได้เรียนรู้เนี่ยเรียกว่าพระวจนะครับนักบวชดำแต่ละคนเนี่ยสามารถเปล่งภาษาครับเพื่อบิดเบือนเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงได้ ภาษาเนี่ยจะเป็นรูปแบบของสัญลักษณ์นะครับที่หมายถึงบางสิ่งครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยพวก Black Priest เนี่ยสามารถพูดสัญลักษณ์ได้ทีละตัวครับเพื่อบิดเบือนความเป็นจริงเท่านั้น แต่ด้วยความช่วยเหลือของสเตรนเนี่ยทำให้พวกมันสามารถร่ายได้มากขึ้นนะครับแต่ว่าก็ไม่สามารถร่ายได้เท่ากับสเตรนนั่นเอง ผลของพลังเนี่ยจะขึ้นอยู่กับจำนวนสัญลักษณ์ที่พูดนะครับแล้วก็การเรียงลำดับทำให้ Dr. Strange แล้วก็นักบวชดำเนี่ยสามารถสร้างผลกระทบต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นการระเบิดพลัง การแช่แข็งการทำให้เป็นอัมพาตแล้วก็แม้แต่การสลายตัวของสารอินทรีย์ครับถึงมันจะดูเป็นพลังที่โกงมาก แต่ว่าจุดอ่อนก็คือหากไม่สามารถเปล่งวาจาได้ก็จะไม่สามารถใช้พลังได้นั่นเองครับในเรื่องต่อมาเนี่ยเรามาทำความรู้จักกับ Eternity ครับซึ่งเป็นตัวตนของจักรวาลครับที่เป็นจิตสำนึกโดยรวมของทุกชีวิต เขาเนี่ยสามารถที่จะปรากฏตัวในรูปแบบของมนุษย์เพื่อพูดคุยได้นะครับซึ่ง Dr. Strange เนี่ยเป็นมนุษย์โลกคนที่2ครับที่ได้ติดต่อสื่อสารกับ Eternity ส่วนคนแรกเนี่ยก็คืออาจารย์ของเขา Ancient One ครับ ในครั้งหนึ่งที่ Eternity เนี่ยได้กำหนดวาระสุดท้ายของโลกเอาไว้แล้วนะครับ สเตรนเนี่ยก็ได้ออกเดินทางเพื่อกอบกู้โลกครับ แต่ว่าเขาก็ล้มเหลวนะครับ แล้วก็โลกเนี่ยก็ได้ถูกทำลายลงครับ สเตรนเนี่ยกลายเป็นผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวจากการทำลายล้างโลกนั้น และแล้วเนี่ยเรื่องได้ปรากฏว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นแผนการของไนท์แมร์ครับ ซึ่งเป็นเทพปีศาจแห่งฝันร้ายครับศัตรูอันแข็งแกร่งของ Dr. Strange และเขานี่ก็เป็นตัวตนที่ยิ่งใหญ่เหมือนกับ Eternity ครับ ทั้งสเตรนแล้วก็ไนท์แมร์เนี่ยเคยมีคดีร่วมกันครับ โดยที่ไนท์แมร์เนี่ยเคยตั้งใจจะขังสเตรนเอาไว้ในโลกแห่งความฝันครับ แต่ว่าสเตรนเนี่ยก็ได้รับความช่วยเหลือจาก Ancient One นะครับจนสามารถหนีออกไปได้ ต่อมาเนี่ยมันก็ได้พยายามจับผู้คนเนี่ยมาขังเอาไว้ในโลกแห่งความฝันนะครับเพื่อหาข้อมูลที่จะทำลายทั้ง Ancient One กับ Dr. Strange ให้ได้ครับจะได้ไม่มีก้างเนี่ยมาคอยขวางแผนการพิชิตมิติแห่งความเป็นจริงของมันนะครับแต่ว่าก็ได้ถูก Dr. Strange เนี่ยขัดขวางอีก มาคราวนี้เนี่ยมันก็เลยทำการกักขัง Eternity เอาไว้ครับนำไปสู่การทำลายล้างโลก ซึ่งสเตรนเนี่ยก็ได้เข้าต่อสู้กับไนท์แมร์นะครับ หลังจากที่สเตรนเนี่ยปลดปล่อย Eternity จากเงื้อมือของไนท์แมร์แล้วเนี่ย สเตรนเนี่ยก็ได้ขอให้เขาเนี่ยฟื้นฟูโลกกลับมานะครับ แต่ว่า Eternity เนี่ยบอกว่าเขาไม่สามารถยกเลิกสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วได้ เขาก็เลยเลือกที่จะสร้างโลกขึ้นมาใหม่ครับ เหมือนที่มันเคยเป็น แล้วก็เร่งวิวัฒนาการเนี่ยให้เข้าสู่ยุคสมัยใหม่อย่างรวดเร็วครับ จนถึงความทรงจำของผู้คนเลย ซึ่งก็มีเพียงแค่ Dr. Strange จากโลกเดิมเท่านั้นครับที่รู้ว่าแท้จริงโลกนั้นเนี่ยได้ถึงกาลอวสานไปแล้ว มีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่อยากจะเล่ามากก็คือในช่วงที่สเตรนเนี่ยออกจากตำแหน่งจอมเวทสูงสุดเนี่ยแล้วก็สูญเสียพลังไปมากนะครับเขาเนี่ยได้เข้าไปชมการแข่งขันเบสบอลที่สนามกีฬา ซึ่งแน่นอนว่าเขาเนี่ยไม่ได้ไปชมแบบเปล่าๆนะครับเพราะว่าท่ามกลางเสียงเชียร์แล้วก็เกมสุดมันที่ดูธรรมดาแล้วเนี่ยสนามแห่งนี้กลับกำลังถูกพวกปีศาจเนี่ยคุกคามอย่างลับๆครับสเตรนได้พบกับสาวแว่นคนหนึ่งที่ชื่อว่าเคซี่คินมอนครับพอสเตรนเนี่ยรู้ว่าสาวแว่นคนนี้เนี่ยเป็นหลานของบิลคินมอนครับซึ่งเป็นผู้จัดการทีมเบสบอลเจ้าบ้านที่กำลังแข่งอยู่เนี่ยเขาเลยขอให้เธอเนี่ยพาเขาไปหาบิลหน่อย พอเคซี่ไม่สนใจเนี่ยสเตรนก็เลยแย่งแว่นของเธอมาร่ายเวทใส่ครับแล้วก็ส่งกลับให้ครับคราวนี้เนี่ยเคซี่เห็นเต็มๆตาเลยครับว่าบนสนามเนี่ยมันมีปีศาจกำลังอาละวาดอยู่อย่างบ้าคลั่งครับที่แท้เนี่ยผู้คนในทีมคู่แข่งเนี่ยล้วนแต่ถูกปีศาจเข้าสิงครับแล้วก็เหตุการณ์ปกติที่คนทั่วไปเห็นเนี่ยเป็นเพียงแค่ภาพลวงตานะครับทีมคู่แข่งเนี่ยกำลังได้เปรียบอย่างหนักเลยครับและหากพวกมันชนะเนี่ยทีมเจ้าบ้านแล้วก็ปู่ของเธอเนี่ยจะต้องตายครับเคซี่เนี่ยก็เลยรีบวิ่งแจ้นเลยครับพาสเตรนเนี่ยไปพบกับปู่ของเธอทันทีเรื่องเนี่ยเปิดเผยว่าเมื่อ 30 ปีก่อนเนี่ยบิลแล้วก็ทีมเก่าของเขาเนี่ยเคยเผลอไปทำข้อตกลงกับปีศาจตัวหนึ่งด้วยความเมาครับแล้วก็ไม่นึกว่ามันเนี่ยจะเป็นความจริงนะปีศาจตัวนั้นเนี่ยคือทูลูสครับซึ่งเป็นปีศาจแห่งเกมแล้วก็การเสี่ยงโชคข้อแลกเปลี่ยนก็คือพวกเขาเนี่ยจะได้เปรียบเหนือคู่แข่งแล้วก็ชนะการแข่งนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสัญญาได้หมดลงแล้วครับแล้วก็ชะตากรรมมันเลวร้ายได้ตกมาสู่ทีมใหม่ของเขาครับหากพวกเขาเนี่ยแพ้ก็จะถูกนำเอาวิญญาณไปนะครับในตอนนั้นเนี่ยทูลูสก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาเพื่อทวงสัญญาครับเมื่อบิลเนี่ยกล่าวว่าทูลูสโกง เพราะว่าทีมของเขาเนี่ยไม่สามารถชนะพวกปีศาจได้นะครับ ทูรูทก็เลยเผาร่างของบิลเนี่ยเป็นการลงโทษครับ พอเรื่องเนี่ยมันบานมาถึงแบบนี้แล้วนะครับ ในที่สุดเนี่ยสเตรนจ์ของเราได้ออกโรงครับช่วยเหลือครับด้วยการเข้าร่วมเกมเบสบอล ถึงแม้ว่าเกมจะตึงเครียดแล้วก็เต็มไปด้วยการโกงของพวกปีศาจนะครับ แต่ว่าสเตรนจ์เนี่ยก็ออกวิ่งสุดกำลังเลยครับ แล้วก็สามารถเอาชนะเกมมาได้ พวกปีศาจที่สิงคู่แข่งเนี่ยได้หายไปนะครับท้องฟ้ากลับมาสดใสอีกครั้ง ฝูงชนส่งเสียงเชียร์ที่ทีมเจ้าบ้านเนี่ยได้รับชัยชนะครับ พวกเขาเนี่ยก็มองเห็นภาพบนสนามเนี่ยเป็นเพียงแค่เกมปกตินะ เคซี่ก็วิ่งแล้วก็กระโดดกอดสเตรนนะครับด้วยความดีใจที่เขาเนี่ยทำสำเร็จ แล้วก็ปีศาจทูลูสเนี่ยก็ได้ถูกกักขังเอาไว้ในลูกเบสบอลนั่นเอง และนี่คือบรรดาเรื่องแปลกโหดดิบเถื่อนที่เราเอามานำเสนอในคลิปนี้นะครับของ Dr. Strange ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยชอบเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ ยังไงซะเนี่ยก็ฝากทุกคนเนี่ยช่วยกันกระทืบไลค์คลิปนี้ถึง 1,000 ไลค์ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช anel ของเราในการทำคลิปต่อไป ถ้าใครที่สนใจแนวทางของช่องเราเนี่ยก็สามารถกดปุ่ม subscribe ติดตามเอาไว้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ Fanhero Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอขอบคุณทุกคนที่กลายเป็นมิตรรักของเราในวันนี้ See you again goodbye สวัสดีครับ